ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะ หลังจากที่ฟินแลนด์และก็สวีเดนได้ทำการยื่นใบสมัครอย่างเป็นทางการกับองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้แล้วนั้น และในช่วงสายของวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ สื่อท้องถิ่นของฟินแลนด์ก็ได้รายงานว่า ได้ปรากฏบนสื่อโซเชียลต่างๆ ในตอนนี้ได้มีการโพสต์ภาษาอาหรับที่เป็นเฟคนิวส์ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับกลุ่มต่างชาติบางกลุ่มที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ที่พูดภาษาอาหรับค่ะ ที่ข้อความนั้นกล่าวอ้างว่ารัสเซียกำลังจะโจมตีฟินแลนด์ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญภาษาอาหรับได้กล่าวว่าคำกล่าวอ้างที่น่ากลัวที่แพร่กระจายไปตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ นี้ กับคำกล่าวที่ว่ารัสเซียนั้นกำลังโกรธจัดที่ฟินแลนด์นั้นเข้านาโต้แล้วรัสเซียนั้นก็กำลังจะโจมตีฟินแลนด์ ซึ่งคำกล่าวอ้างนี้ก็ได้แพร่กระจายไปตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงช่องข่าวภาษาอาหรับด้วย ที่กล่าวอ้างถึงความน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของรัสเซีย ที่จะกระทำการโจมตีฟินแลนด์ ซึ่งทำให้ชาวอาหรับบางกลุ่มที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์นั้นหลงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง และสื่อท้องถิ่นของฟินแลนด์ก็ยังได้รายงานอีกค่ะว่า ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและฟินแลนด์นั้น ได้ทำให้เกิดความกังวลและก็ความกลัวในหมู่คนที่พูดภาษาต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์ ข้อความภาษาอาหรับที่บิดเบือนไปจากความจริงนั้นได้แพร่สะพัดไปในฟินแลนด์ เนื่องจากผู้คนที่พูดภาษาอาหรับจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์นั้น ส่วนมากแล้วล้วนแต่อพยพมาจากประเทศที่มีสงคราม หนึ่งในบรรดาผู้ที่ทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญในตะวันออกกลางได้กล่าวว่า จากปรากฏการณ์สร้างข่าวเท็จนี้ แสดงให้เห็นว่ามีบางกลุ่มกำลังพยายามโฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็ปลุกปั่นให้เกิดความหวาดกลัวผ่านประชากรในฟินแลนด์ที่ไม่ใช่ชาวฟิน ผู้ที่สร้างข่าวบิดเบือนเป็นภาษาอาหรับนั้นก็ได้นำรูปภาพการซ้อมรบ Arrow 22 ที่จัดขึ้นโดยกองกำลังภาคพื้นดินของฟินแลนด์และก็กองกำลังนานาชาติ ที่เพิ่งเสร็จสิ้นการซ้อมรบไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นั้น ก็ได้นำรูปภาพเหล่านั้นมาประกอบกับข่าว แล้วก็บอกว่าฟินแลนด์ได้นำกองกำลังประชิดชายแดนเพื่อที่จะต่อสู้กับรัสเซีย แล้วก็ในขณะเดียวกันรัสเซียก็ได้นำกองกำลังมาประชิดชายแดนของฟินแลนด์เพื่อที่จะสู้รบกันทำให้กลุ่มคนอาหรับบางกลุ่มที่อาศัยอยู่ในฟินแลนด์นั้นหลงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งสื่อท้องถิ่นของฟินแลนด์ก็ยังได้รายงานต่ออีกนะคะว่า จากเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้บ่งชี้ชัดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการสร้างข่าวอาหรับเท็จนี้เป็นกลุ่มใด แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับทางรัสเซียหรือไม่